สอง
โอเค มากลับมาต่อกันอีกครั้งกับ Dokapon
Kingdom
Kingdom ห้าป่าแม่งลุ่งกันตอนนี้ป่าแม่งโคตรลุ่งอะยอมรับเลยจริง
เดี๋ยวจะลิงให้ดู <laughs> เดี๋ยวจะลิง
ป่ามาให้กูฆ่าหน่อยเร็วขออาวุธ
ไม่
ขอร้อง
ไม่
ขอร้องพี่อยากลองน้องน้องอยากฟัง
ไปทางไหนดีวะ
ก็ลงมาเลยก็ได้กลัวอะไรวะ
ไปทะเลดีกว่า ไปทะเลทะเล
คอยโดนแซบคอยโดนแซบอ้าวไปเจอพี่
เจอตัวเดียวกับกูเลย
ไม่กูว่ายังไงป๋าป๋ามันก็ทนได้แล้วเลือดมันตั้งเท่าไหร่อ่ะ
ก็จริงไงนะ
กูกูโดนไปเจ็ดสิบกูไม่เลือดกูมีอยู่เจ็ดสิบมันเข้าเจ็ดสิบเอ็ดกูอะ
<laughs> เกินมาสอง damage
เอาเอาโจรเป็นวัดเป็นวัดมาตรฐานเหรอ
เออไอ้หนึ่งต้องสี่สิบแล้วก็
โอ้เยอะเหมือนกันว่ะ
ก็แรงนะก็แรงนะ
ดันพลังโจมตีมันยี่สิบอะพลังโจมตีมันต้องยี่สิบนะอย่าลืม
โคตรแรงเลย
Attack Defense ย่อเรียบร้อย
แต่ป๋าใช้มีดอย่างเดียว
กลายเป็น กลายเป็นซาซิมิไปแล้ว
ใช้มีด ป๋าป๋าไปใช้เปลี่ยนไปซื้อดาบเหรอมึงอะมีตังค์มึงมีบ้านมีช่องอยู่แล้วยังจะกันยี่เหรอโอ้โห
กูยังเป็น
เออ
กูเพิ่งได้เมื่อกี้
มึง
ก็
กูกูยัง
ล็อก costume โอ้ costume ใหม่
คอสตม ไว้ไว้สำหรับแปลงเป็นหินจะได้ไม่ตีอะไรไงจะได้ไม่ต้องโดนตีอะไรเงี้ย ยังเข้าร้านไม่ได้อย่างกูลืม
หนึ่ง
มึงติดทันบน
มึงก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
ก็ไม่เป็นไรอ้าวไม่เจอเฮียอะไรเนี่ย
เดินเจอ
แบล็กแจ็ค
แบ็คจัด
เจอเฮียอะไรเนี่ยวัด
อ้
อ้าวสวัสดี
อ่า
าวเอสคิวหมี
อ่าหนูชื่อว่าเลเน่ค่ะขอถามได้ไหมคะว่าอ่า you don't have to คงไม่มีอะไรไม่มีทำ
อ๋อไอ้ไอ้น้องไอ้น้องช่วยเหลือ
อยากจะให้ส่งของไปที่เมืองนี้ได้ไหมคะอ๋อ
ได้ไหมเธอ
อ๋อได้โปรดส่งไปที่เบลล่าอิน
นะ
ฮอสแตท
อ๋อ
ฮอสแต่
ที่ไหนวะเมืองปลาปะเนี่ย
ไม่รู้สิใช่อยากแต่รับรับไปก่อนแล้วกันขอบคุณค่ะ
ตอนเล่นเมื่อก่อนฉายาน้องชื่ออะไรวะจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่รู้สึกว่าเรียกกันจังอะ
อ่าฮะไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้รู้เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวก็ได้รู้
เดี๋ยวก็ได้รู้เร็วนี้แหละ ให้ไปที่เมืองแล้วจะได้ของอ๋อขอบคุณค่ะไอ้ fucking god ไวอันไวแอน
แมวมดขาว
มดขาวอือฮึแล้วก็เดินไปอย่างมีความสุขอ๋อดีไม่เป็นไรครับเป็นคนดี
แล้วน้องมึงเดินอะไรแถวทะเลทราย
ดีจุงเบย
นั่นดิเด็กเหี้ยยืนอยู่แถวทะเลทรายวันบ้าเปล่าเนี่ย
อ๋อเพื่อ
บินแม่งเงินติดลบอะสุดยอด มึงต้องครองครองเมืองให้ได้บิดมึงไปครองเมืองให้ได้มึงจะได้ตังค์คืนมา
มึงจะไปเปลี่ยนทรงผมไหมล่ะ
อืมเปลี่ยนทรงผมก็ได้นะเออ
เออเปลี่ยนก็ได้มา เปลี่ยนก็ได้มาลูกหมา
ส่งขี้แต่ส่งขี้มึงแล้วลุ่งกันรู้ป่ะ
เออทรงขี้มึงรุ่งไม่เหรอวิน
เออส่งขี้มึงลุ่งนะ
ถ้ามึงเปลี่ยนถ้ามึงเปลี่ยนแล้วมึงนี้นะมึงยอมตายเลยมึงยอมมึงต้องไปดูหนังลงสักรอบ
เออ เออ
หนังเรื่องอะไรดี
อ่ะฮิวค่ะ
ไม่รู้แต่ไอ้เฮียเนี่ยยังดูไม่จบเลย <laughs> มันดูนานจังวะ
<laughs> ดูมานานแล้วอะไรเงี้ย
ดัมเบิลเดอะดัมเบิลไหม
เด็กคุลานโทรแม่งนานมาก อันนี้ให้ของพระราชาเว้ย มึงมึงได้กดอะไรมึงกดเร็วมากเลยมึงใจเย็นๆสิ อืมเปลี่ยนทรงผมซะมาละค่ะเกศสยองค่ะอะไรเงี้ย พังเลยเออ มีฉลามแดกหัวแล้วก็
นั่นแหละไอ้สัตว์ลูกผู้ชายตัวจริง
จัดให้ค่ะจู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 
มันต้องทรงรีเจน
เอากูกลับตรงเดิมมาดีกว่ากูจะเปลี่ยนอีกทำไมมา
ก็ไม่พวก ไม่พวกพวกกลับมาปราสาทไง
คือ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 ทรงผมอ่ะมันนับเป็น curse ไง
เออเป็น curse มันเป็นคำสาป
พอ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 เรากลับมาประสาทมันก็รักษาให้
เออแต่ไม่เป็นไรมึงเปลี่ยนทรงอ่ะดีแล้ว
ทรงผมอ่ะ
เพราะทรงนี้ดูจะรุ่งกว่าทรงแรกหนึ่ง
โมฮอกกันเลย
อ่ะกูยังนอนอยู่
ยังคงยังคงดูหนังลงอยู่
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบลง
ยังคงดูหนังลงอยู่ ป่าเวลหกอ่ะแม่งโคตรเก่งอ่ะป๋าให้กูฆ่าเหอะเร็วๆ
ป่าแม่งลุ่งสุดๆไปเลยอะ
ไปเชิญต่อ กูอยากไปเข้า Magic Store แต่กูเข้าไม่ได้อ่ะตอนนี้ติดติดทันบน
วิซอฟแมน
ทันบนไม่หมดสักที
ทำไมกูเห็นว่าป๋าจะตายวะ
นั่นแหละ
ยัง
โอ้ลิงหก้
โอ
เฮ้ยได้ first ด้วย ยิงเวทเลยป๋า <laughs> ยิงเวทเลยป๋า
กันเวมันโคตรต่ำอะป๋าเลย
เฮ้ยกูอยากไปดู
แต่แต่เวทมันก็ยิงโคตรต่ำเลย
เวทมันต่ำกว่าอีกเลยเงี้ย
เราไปดู อารมณ์แบบไปดูหนังโรงดีกว่า
สไตร์
สไตร์สไตร์
เลเวลหกเลเวลหกแล้วเลเวลหกเลเวลหกแล้ว
ย่า อ๋อ defense defense
เลเวลหกแล้วเราไปดูหนังโรง
ย่า
ตายด้วย
โอ้ โคตรโหดเลยป๋า
เก่งป่ามัน
เออดี
ป่าดวงดวงมันขึ้น
ดีดีทุกอย่างยกเว้นดาบที่ใช้
ดี
ได้สอง spinner ด้วย
โอ้
สอง spinner ด้วยอะเลือดร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วบวก defense แล้วป่าแม่งได้สอง spinner เยี่ยม เฮ้ยกูเข้าได้นี่หว่า
หมดทันบนละ
อ้าวเดี๋ยวเสือกได้เข้าไอ้ร้านนี้ได้เข้าไปซื้ออะไรดีวะเสื้อวุฒซื้อดาบอะไรมาเผื่อตีธรรมดาด้วยอะไหนๆก็มาละเผื่อตีธรรมดา
ตังค์มีอยู่พันหนึ่งเลย
ใช่ก็แต่ว่าก็ต้องเอาไปซื้อ
อ่ะ hand axe
hand axe แต่ก็ต้องเอาไปซื้อเวทอีกก็ไม่พออีกเก็บต้องเก็บตังค์อีก ดู more สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage use use by Cleric อ๋อใช้เป็น Cleric ถึงใช้ได้ damage จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม
อ่าถูก
งั้นกูใช้นี่งั้นกูใช้ long sword ซะดีไหม
ลอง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 ดูที่มันอื่น
ดูกัน
Warrior Base Job สามสิบ
Warrior Base
more damage Hacker Thief โอเคเดี๋ยวกูมาซื้อ
อ
Hacker
ื
แล้วเลเปียที่กูใช้อะเป็นไง
ม ไม่รู้กูกดเข้าไปดูไม่ได้ตังค์ไม่พอ
อ๋อ สามเหลี่ยมไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เอาไงดีวะชีวิตกูมันชีวิตกูมันลำบากลำบนกับการคิด
ว่า hand axe ไปเลยดีกว่า
เออ hand axe ไปเลยก็ได้ไหนๆก็
อันไหนๆมันก็ไม่บวกอะไรอยู่แล้ว
นะ
ยังไงมึงก็ไม่ได้เล่นอาชีพนี้ตลอดอยู่แล้ว
เออ
แต่ปัญหาคือกูอยากไปซื้อเวทไอ้สัตว์กูอยากได้เวทใหม่ มึงเข้าใจกูปะเนี่ยกูไปปล้นร้านเวทแม่งเลยก็ได้มา
แต่ว่าเวทเวทมันก็สองพันไม่เหรอ
ไปละ ใช่ไงไปปล้นร้านเวทก็ได้มา เดี๋ยวเดินเก็บเวทแถวนี้ก่อนก็ได้
โอ้
มา
เฮ้ย
โห
ทรงผมแม่งโคตร
กลับ
กลับกลับเขาจะกลับมาพังงานกับเลเจนด์นี่ได้หรือเปล่า
เท่เลย legend ทรง legend อ่ะ
เอาละกับกับ
ได้หกด้วย
เออ
เออ
กับตัง
เอาซิ
ไป
ไอวินบอกอวกาศฉันมาแล้วอะไรใช่ไหม
ตีบอสเลย
ไอบอสเลยวินจัดไป
เฮ้ยเลเวลห้าตีเลย
โอ้ ชนะยังไงก็ชนะ
เข้ามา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 
เพื่อตังเพื่อตังเพื่อตัง
เออเพื่อเพื่อตังค์ไม่ติดลบ
โกบอคี
โอบอคิง
ผมบอกโอ้
โอเลือดสิบเจ็ดเองอ่ะ
เป็นหัวหน้าของหัวหน้าอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นเบื้องหลังของเบื้องหลัง
กูเป็นหัวหน้าของคีข้า
อืม ไม่ต้องกลัวกันอยู่ได้อยู่แล้ว
อันนี้ชาร์จ
ยิงช้าเฉยๆ
โอ้สบายแล้วเคาน์เตอร์เลย
strike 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 เลย
สไตล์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 
strike เลย strike เลย strike เลย
เฮ้อ
สไตล์
เฮ้อเฮ้อ
strike เลย strike เลย
เฮ้อ
มึงตีธรรมดา
ไม่กูจะเวท
อ้าวกดผิด strike ซะงั้นน่ะจ้ะอ๋อมันบอกมันบอกจอยให้มันให้ตัวอีกฝ่ายมันงงไปงั้นแหละ
เออมันบอก เออ
เอ
เอ๊ะเลเว
เอ้
อ
ลขึ้นแล้วได้ครองเมืองได้แสน
ย
ได้ครองเมืองด้วย
นึงแล้ววิน
กาแฟมองด้วยสายตาอิจฉา
ก็ กาแฟ กูกับกาแฟยังไม่ได้เลยเลยอ่ะ
กาแฟบอกกูอยากจะออกเหลือเกิน
ได้กาดโกบด้วยกาแฟออกรอบนี้แหละ
ทำไมก็รู้สึกอิจฉา
เห็นไหมดวงมันไม่เข้าใครออกไกลจริงเกมนี้
เพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะจำไม่ได้
ไม่รู้
เป็นเขาเดินมา
นั่นแหละนั่นแหละ
เจ้าตก
เห็นเขาเห็นเขาทอง
ฉันฉันหมด
ฉันหมดสิทธิ์
จะรักเธอถ้าเธอเป็นของ เขา
skill get บวก double dam บวกบุญ magic
เออ
อ่ะก็ใส่ไปดีที่สุดแล้ว เย้ แล้วกูจะกลับมาพังงานยังไงเดี๋ยวกูบอกตรง
เอ็กซ์เลย
เอกเรื่อยๆครับพี่กาแฟออกจากลงแล้ว เย้
เย้
หนังจบแล้ว
สนุกไหมละมึงหนัง
หนังจบแล้ว
เดี๋ยวมันโดนนิดมันโดนอะไรไปนะเรื่องไปลง
เด็ก โดนแซฟโดนแซฟเข้าเดคูล่าไปดูเด็ก
โดนแซบเลเวลสาม
โดนเดคูล่าอันโทสองไป
โดนมอนเลเวลสามแซบใส่
มันเลเวลสาม
ได้ไปดูหนังเลยสายฟ้าแลบเลย
สามเหลี่ยมพี่ดู
มึงอยากจะกลับไปลงใช่ไหม มึงไม่เข็ดใช่ไหมฮะกูถามหน่อย
นี่กูว่ากูสู้ได้ถ้าเกิดว่ากูได้ตีก่อน บอกให้เลยอะถ้ากูได้ตีเอาชนะกูยิงเวทใส่อะแม่ง แต่จะไปซื้อเวทก่อนตอนนี้ไปไปไปปล้นร้านเวทดีกว่ามั้ง
กาแฟได้ตัดสินใจ
อ่ะจะเอาไงกาแฟจะเดินเองอ่ะไปเชิญครับ
ขอเวลก่อน
ขอเวลก่อนแป๊บหนึ่งกูเก็บเวลอยู่
พยะตอนเนี้ยตอนนี้ไม่กล้าซ่านะ
ไม่กล้าซ่า
ไม่กล้าซ่า
ไม่กูไม่ซ่าแล้วกูยอมอะไรเงี้ย Attack Defense เออดับดิน
ไอ้แรกๆนี่แม่งซ่าจังทั้ง
แรกๆซ่าจ้ะ
ต้น ปล้นคนอื่นขโมยของในร้าน
เออขโมยของในร้าน
เออ
ตีนู่นตีนี่
โดนประกาศจับเลยเพราะคิวเข้ม
เวลสองตีบแล้ว
โดนโดนโดนมอนโดนมอนต่ำๆตบตบหายแซบเลย
ตบลุกหายเลย
หายซ่าเลย
จอยกลับมา
โดนตบหายซ่าเลยทีเดียว
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
อ๋อเหรอ มึงเหรอ
เออกูกูกูเล่นอยู่
อืม ไม่จิสโตป่าแม่งเข้าได้แล้วยังเข้าตีบอสใหญ่เลยป่า
เบลแปดเองป๋ากลัวอะไร
เฮ้ยเท่ากันเลยเนี่ยดูดิแต่มันเวทเวทเยอะกว่ามันยิงเวทใส่มึงตายอ่ะ
เข้าได้สู้ได้เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ยิงเวทใส่พวกมึงตายแน่นอนอ่ะ
อืม
อ่ะเรียกเอา item store ก็ได้ป่าเผื่อไปซื้อเต๋าซื้ออะไรอ่ะ
เออซื้อ ป๋ามีตังค์ตั้งแสนแบบป๋าป๋าไม่ซื้อ
หมื่นไหมเหรอหมื่นหรือแสนหมื่นหมื่นหมื่น
หมื่น
เอาแล้วป๋าป๋าไม่คิดจะเอาอาวุธหน่อยเหรอ
โอ้โหเซ็กซี่ค่ะสวัสดีค่ะช่วยเลยค่ะ
โอ้สวัสดีฮอ
What would you like?
มีเต๋าหก spin spin สอง spin สาม
เนี่ยกูซื้อกูเข้าเนี่ยกูใช้อะไรก็ได้ให้เข้าตรงโบไอตรง store ก็ได้เนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่ะฮะใช่
เออ
อันนี้มีบวก defense บวกนู่นมี max max lock
ฮะ แม็กล็อกไว้ทำไมวะ
ไม่รู้ก็เลื่อนไปดูดิจะได้รู้จะได้อ่านให้ฟัง ซื้อ potion เก็บไว้ป่าไปเติมเลือด
ไอเวอร์ชันว่าอะไรกูเหลืออยู่สองพัน
อ้าวทำไมมันเหลือสองพันอ่ะ
ไม่คือคือหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งคือทรัพย์สินทั้งหมดที่รวมแล้วกับ
อ๋อน่าน่ามีทรัพย์สิน
อ๋อ
ใช่
ชาวเมืองแล้วด้วยไงแต่เงินตอนนี้มีสามพันมีสองพัน
เราจะซื้อคริสตัลไป กับไอ้นี่ไป ซื้อไปทำไมดี
ซื้อ potion ไงป๋า
ป๋ามีสองสปินอยู่แล้วด้วยเหรอ
potion น่ะเออ little health little เอช พี นิดนึง
กูกะไปลุยยาวใช่ไหมเนี่ยนี่อะไรวะ
มึงก็ให้กูอ่านนาทีสิอ๋อไว้ break into rock อ๋อก็คือใช้แบบว่าถ้ามีมีหุ่นหินหินบังอยู่ใน map ก็สามารถตีหินออกได้ เข้าใจไหมก็เพราะว่ามันมีจอมมารคอยวางหินดักทางเราอะเข้าใจไหม
อ๋อใช่ใช่จำได้ละ
เอาอันนี้ตีออกได้
หกห้าหกห้าห้าหก
มึงมึงมึงมีสองสปินอยู่แล้วด้วยเหรอ
มึงก็ซื้อให้หมดเสสัตว์
นะเออนั่นแหละ
ว่ามึงกว่ามึงซื้อมึงซื้อหกดีกว่ามั้ง
ป่าซื้อน้ำยาเพิ่มเลือดก่อน
Thanks, mon chéri.
มึงซื้อได้ทีละอันแม่งบอกบอกเลือกจำนวนไม่ได้เซ็ง
ก็กดกดเข้าไปเฮ้ยกลัวเลยวะ เต๋า หก
Thanks, mon chéri.
เลือด
Thanks, mon chéri.
กะปั๊มเวลยาวโดนโดนสไตล์ที่ตายอะไรอย่าง
แตงโมเฉลี
อ๋อของเต็มแล้ว
เงี้ย
เหรอแล้วก็ขาย
So, what do you want to sell?
ล็อก custom มีมันนี่ทิกสเตอร์มันทิกสเตอร์ขายกูว่าไม่มีใครมีตังค์เท่ามึงหรอก ไม่ตังค์เยอะกว่าเดิมทีนี้
So,
<laughs> ล็อกคอสตูมที่ รู้สึกว่าไว้สลับให้ปลอมปลอมปลอมเป็นหินใช่ไหมไว้กันทางไว้กันป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช้ ใช้ใช้บล็อกทางวางวางตรงไหนก็ได้
อ๋อ
So,
บล็อกทางเพื่อนใช่ ไหม
what do you wanna So,
อืม
เฮ้ย
what do you wanna sell?
ไม่ใช้ล็อกประตู
ก็ขาย
ป๋าบอกไม่ได้แกล้งใครใช่ไหม
ไม่ชอบละลานใคร ใช่ไหม
ไม่ด้านลานไกล
What do you wanna sell?
เออ
เดี๋ยวมาละลาน กูอะไรเงี้ย
What would you like?
เต๋าสามที่ไปโคตรไกลเลยบอกไปก่อน
สองเดียว
สองก็พอใช่ไหม
ใช่สองก็พอ
จ้ะตังสามพันแล้วป่ะ
Thanks, mon chéri.
เต๋าหกอ่ะเอา ไป
Thanks, mon chéri.
ของเต็มแล้วป่ะ
แค่นี้แหละ
ปล้นปล้นปล้น
ของเต็มแล้วมันจะปล้นทำไม
ไม่มีกูมีกูคนเดียวที่ยังไม่ปล้นเลย
ชีวิตไม่ตื่นเต้นมึงโดนจอมมารแน่ไอ้สัตว์
ไม่ตื่นเต้นเลย
เออ
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่เป็นไรยอม
ไป castle ไปดู เวท มีเวทอะไรให้ให้ดูไหมเนี่ย
ไม่มีสุข
มันเข้าไปดูไม่ได้ Field magic field magic นี่คือยิงยิงใส่คนทั่วไปใช่ไหมไม่ได้
ยิงใส่บน map เนี่ยยิงใส่บน
อ่าไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้เอาไปใช้โจมตี
map เนี่ย yes
ตีแม่งคดีไม่ได้เนี่ยหัวเขียวเนี่ย
ไหวเหรอ
ไม่ไหว ตีกูก็ตายดิสัตว์ คนต้องกลับมาเก็บเวลนะไปร้านขายเวทไม่ได้ ว่าจะเดินมันนี่ดีแล้วค่อยเดินอ้อมไปนู่นแต่ตอนนี้อยากได้เวลนะบอกไว้ก่อน
ก็คือไปไปไปข้างบนก็ได้ยังไม่ต้องเวลทีมึงเวลเท่าไหร่
ตอนนี้กูเวลสี่ป่ะ
ก็อยู่แถวเนี้ยบนแถวเนี้ย
อ่ะก็
มันไปไม่ได้ไง
มันอยู่นี่ก็ได้มานี่ก็ได้ไม่สนละ
อย่างน้อยมึงก็
ป่าแม่งบ่นมากเหลือเกิน
อย่างน้อยมึงก็เอานี่ไปขายได้
ก็จริงนะเออ
เอาตังค์ทีนึง
ได้อัลฟาทอสอีกแล้วอาร์ฟฟี่อีกแล้ว
เอาจบ
อาร์โตฟี่ I fucking got อาร์โตฟี่เออ ต้องใส่อารมณ์นิดนึง
โอ้โห โอ้โห
ตังแปะ
ส่งผมเอาเลิกเอาใช้
เท่
ไม่ไม่ส่งผลรถใช่ไหมมันยังตังมันยังติดลบอยู่
มึงก็มึงก็วนกลับมาที่เมืองให้ได้แล้วอัปเกรดแล้วก็ค่อยมากลับมาเก็บภาษีจากเมืองอ่ะแป๊บเดียวขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน อ่ะ
กูจะไปซื้อเวทเหมือนกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวตังค์กูติดลบดีกว่า
จ้ะ ก็บอกว่ามึงต้องวนกลับมาที่เมืองให้ได้ก่อนตอนเนี้ยมึงอ่ะวนกลับมาให้ได้ มาขโมยมาเอาอัปเกรดเมืองอัปเกรดไม่ได้ตังค์ลบติดลบอีกแล้ว
<laughs> ลำบากแล้วตาติดลบ
ลำบากนะตังค์ติดลบเนี่ย
กูไม่เคยได้เริ่มก่อนสักทีใช่ไหมเนี่ย
เป็นเป็นเป็นหนี้ เป็นหนี้ชาวบ้านชาวช่องเขา
คือแบบ เก่งแต่เป็นหนี้
ศูนย์แน่นอน
เก่งแต่เป็นหนี้
เก่งกันเป็นหนี้เหมือนในพวกอะไรนะเหมือนพวกตัวละครในการ์ตูนอะไรเงี้ยเก่งเหลือเกินแต่มันกูยังเป็นหนี้ชาวบ้านเขาอยู่เลยอะไรเงี้ย
ไหว
มึงตีธรรมรักได้จริง
แต่มันก่อนนะวินอยาก
เอาเงินไงช่วงนี้งบไม่พอ
บาทเดียวเนี่ยนะ
บาทเดียว
เออน่ะเอาไว้หมดอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอ็ก
อะไรวะ
ตอนมันมา
เพรสโซ่
ค่อยๆใช้หนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนไอ้
อารมณ์
Super Robot Wars อะใช่ไหมยิ่งขับหุ่นยิ่งมีเพิ่ม
อ๋อไอ้พระเอกภาคภาค Z Z สองใช่ไหม
เออ
ไอ้โครภาค Z สอง อ่ะกาแฟก็เก็บไว้ตรงนี้แหละ
ไม่ไปไหนสักที
มึงลงมากูตบมากาแฟ
กล้าเหรอพี่วินมึงกล้าเหรอ เกิดได้แฟนมันหลบได้ทำไงเนี่ย
ไม่ไม่กูเนี่ยจะหลบได้กูยังมีความเป็นโจรมากกว่ามันอีก
ก็จริงนะ จิเรียบร้อยดับไป
อารมณ์แบบเป็นจอมเวทที่มีความเป็นโจรสูง
เดี๋ยวช่วงช่วงช่วงนี้กูต้องเลโลหน่อยนะ
<laughs> มีการหลบหลบหลบเลี่ยงหนีหน้าไม่กล้าเผชิญหน้าอะไรเงี้ยมึงหนีนี่เหรออะไรเงี้ย
ตอน ตอนตอนแรกนี่เปรี้ยวเหลือเกิน
ไอ้เขาต้องหนีนี่คือไอ้วินไม่ใช่มันนี่อันนี้นี่มันเยอะไหมเหรอ ป๋าจะไปไหนป๋า
ดูมัน
ป๋าเนี่ยป๋าเนี่ยเป็น power play มากอะป๋าแม่งแม่ง
ป๋า ไปไปไหน
เอ็ม แอล จี แบบว่าแบบแบบแบบผู้เล่นแบบโปรมากอะแบบต้องแบบเตรียมการล่วงหน้า
กูมั่ว
ไปซ้ายไปขวาดีอะไรเงี้ย
เออ
เตรียมการตลอด
เฮ้ยของเล่นซะหน่อย
อะไร
ซื้อมาแล้ว
สปินสองจากเพราะเพราะคนมีตังค์
Right now ready right now
เยอะ ได้
อย่างละสองอีก
เยอะมากผมไปก่อนกลับมาร้านนี้
กลับมาดิ
ก็ต้องป๋าต้องซื้ออาวุธนะจริงๆใช่ต้องซื้ออาวุธ
อ๋อใช่ใช่เออดีทุกอย่างยกเว้นดาบเนี่ยพอซื้อมาปุ๊บดวงป่าแม่งหายทันทีเลย
เลเปีย
ป๋าลองป๋า
ป๋าต้องใช้ long sword ใช่ไหม
เออ
เลเปียเลเปียลองลองดูเดี๋ยวพ่อป๋าเป็น
กดสามเหลี่ยมอืมอ๋อ
เนี่ยเห็นไหมวอริ เออร์
Warrior Base เออนี่ได้เลเปียป๋าใช้แล้ว damage คูณขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่
อู
โหด้สัตว์ซื้อโล่สักอันหนึ่งก็โอเคแล้ว
อ่าโล่มีแล้ว
ลองเอามีแล้วเหรอ
มีบั๊กแล้วแต่ไม่มีบอล
บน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 
ป้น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 
โอ้ป๋าแกใจดีใจดี
ใจดีใจดี
มึงโดนยมทูตแน่
อยากให้มาตัดจะให้ไปดูหนังโรงสักครั้งแน่ฮะไปไปดูเถอะขอร้องอะไรเงี้ย
ได้ข่าวว่ารอบก่อนหน้ามันก็โดนกันมันเลย
อ๋อยังไม่ถึงอีก
รอบก่อนแม่งดูกันมัน
ยังไม่ถึงอีก ตีวิบอีกโอ้โห ไอ้กระบินอย่าอย่าอย่าดึงสายเยอะ
คุณคุณ คุณคุณไหมตัวที่แดดหลบได้อะ
อ๋อไม่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอตัวไอตัวไอตัวคนโหด
สัตว์มึงอยากไปดูกุลาโทสองไหม
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวกูกูมีเรื่องกับมันในตอนนี้
ฟัน
ก็
เออ
รวดเลยรวดเลย
Motherfucker what กันเวทแล้วกัน
น่ามาจริง
มาจริงด้วยแต่ก็คงก็คงเข้าเหมือนเดิมแหละ อ๋อ
อู้
เท่าไหร่ห้าสิบ
อู้
โอ้ยแรง
โคตรแรงนี่ไม่
เลือดเท่ากันแล้วอะ
แซบเลย
ไม่กันชิบหาย
ทำไมทุกครั้งที่กูสู้เนี่ยกูต้องหืดขึ้นคอตลอดแล้วกูไม่เข้าใจวะ
แซบเลย
ไม่กูหืดขึ้นคอตลอดเลย
ไม่รู้ดูพี่แอปเปิลวินหน่อย
แบบโปร
ดู
อืม
เกิดแล้วไงพี่วินเกิดแล้ว
พี่วินเกิดละเกิดเพราะทรงละ
ตอนนี้กูกาแฟกำลัง
เกิดเพราะทรง
เกิดว่าทรงผมต้องกลับผมก็คงต้องกลับมาเปลี่ยนทรงผมบ้างแล้วล่ะกูว่า
กลับมา
ต้องมาเปลี่ยนบ้างแล้วล่ะจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว
เปิดแล้ว
pickpocket การค่า อีดิท
แดกซะ
แดกซะเอาตังมา ได้มาสิบห้าบาท
เออ แต่แต่ยังเป็นหนี้ไปสามพัน
ยังเป็นหนี้อยู่สามพัน
เก็บหอมมาละนิด
จิตแจ่มใส
เห็นไหมล่ะน้องเห็นพี่บินไหมครับว่าพี่บินก็พยายามเก็บเงินครับน้องบอกว่าผมพี่ผมซื้อ PS3 ไม่ได้
เนี่ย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 เขาเรียกว่ามีสลึงพึ่งมาจบให้ผม
มาครบจริงๆแม่งไอ้เหี้ยเท่ ได้ครบจริงๆเกมนี้ น่าน้องเพราะงั้นก็อย่างที่บอก
เนี่ยคือมันเนี่ยวางแผนปุ๊บมันจะเดินอยู่แถวนั้นนะเพราะมันจะไปพอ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 
พับอะไร what
ถ้ามันเอาตรงเนี้ยมันจะไปขอเอามันจะบอยโคโมหัวสมอง
อะไรวะปัก
เห็นไหม
น่าเงี้ย โอ้จันเรียบร้อย
มึงเอาโบจันไปก็เท่านั้น
ปัก
ป๋าไปตามเอาคืน
มันมันโดนทีเดียวก็ตายใช่ไหม
โดนทีเดียวเองมึง
ไปเอาคืนป๋าไปเอาคืน
เฮ้ยคุณคุ้นมาเหตุอ่ะ
เออ First เว้ย first เว้ย first เว้ย strike ดีเขา
เอาไปกันเท่านั้น
เฮ้ยเรื่องอะไรวะเอาเวนเจอร์สองเอออฟตูตรอน
เนี่ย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 บอกเจ้าเจ้าชีวิตสุดเด่น
อะไรวะให้ทุกแอนทุกตัว
พี่กาแฟไปดูเพจออฟบูตอนน้องไงถ้าเกิดว่าเสียงเสียงดังไปขออภัยสำหรับอาครับเฮสับเฮไอพวกพวก headphone user ขออภัยนะพี่ก็ดังไปนิดนึงโทษที
แต่มันหา มันหา
แต่มันหยุดไม่ได้
มันหยุดไม่ได้จริงน้องบอกตรง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ